มันจะตัดนะท่านผู้ชม เพิ่นแช่ก้าไว้หิวได้แต่สองมัดดีแหล้ว ข้าแต่จับโทรศัพท์เลยหิวได้แต่สองมัด มันก็สั่น สั่น แล้วแล้วบ่อยู่นายมน่ะ แล้วไว้แท้เนาะโอ้เก่งอีหลีเนาะเมื่อจักมือ <coughs> แม่นความใส่แบบนั้นแหละดำ ใส่กระทองข้างหลัง เท่ดีเฮ้ย <coughs> ตาบอกตาบวม เห็นหุ่งเลยเดี๋ยวนี้ <coughs> น้องโจกำลังคาดหน้าอยู่ ตามนี้เด้อเขากล้องได้ เขากล้องได้น่ะตามดีๆเด้อ ตัดแล้วมั้ง ก็ตัดเลย ยังเฮ้ยยังบ่ตัดโอเค เบิ่งเจ้าของนำเด้อทุกคนเด้อ งัว เราคือโลมใช่นี่ น้ำลายวะ ฮะ ดำอยู่ มือฮื้อจะสิไป กระเทินจะมาเลยดิ ฮะ เออนั่นก็แม่น พบแล้วจักเขาได้ไผมาดำบ่จักน้ำ พบแล้วเดี๋ยวนี้พบแล้ว ว่าจะพบภาษาหรือพบเมียเขาพอแล้ว เขาจะขาวหรือไปแล้วอ่ะ ว่าออก <laughs> ว่าออกคลิปเฉยวะเนี่ย ได้จะตัดเสียงออก ตอนนี้น้องโจกำลังคาดหน้าอยู่ทุกคนเอ้ย แต่บอกเอาแหล่แล้วขอไปหน้าลุงจานก็เด้อเดี๋ยวมือหน้าพอแล้วป่ะ
ไปดำตะวันนี้
เออเริ่มดำบ้านนี้
โอ้โหมันอะไรเนี่ย
ฮะ
มันท่วม
เขาได้น้ำอยู่วะแหละ โอ้
ไม่ได้บักยาว
ใช่ก็
ไปยาวแน่บอกเขาเก่า
มันรีบบ่นี่นะโอ้เดี๋ยวไปเบิ่งให้ใหม่ หักกระดำสองมือนี่โมเมนบ่
ไม่พอนะ
ก็นอนแสดนสองมือพอก็ได้ โอเคก็เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวสิคนกล้าทำงานก่อนบานเนี่ยสิขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้ามื้อนี้เฮาก็มาดำนาคือเก่า ชาวไร่ชาวนาทุกคนเลย ไปเวียกมาแล้วก็มามื้อหยุดเวียกก็มาเฮ็ด เวียกบ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนคือเก่าคือเดิมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ เก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนโอ้ย เหยียบน้ำที่หมอบ โอเคโอเคทุกคนโอเค โอ้ขอบใจหลายๆสำหรับผู้เข้ามารับชมเนาะ ครับนี่กาขออนุญาตลงคลิปลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าเหยียบน้ำพี่น้องเหยียบน้ำ นี่น้ำหญ้ายุบนี่พี่ลึกนี่นี่ นี่ ใส่ตีนเป่า ใส่เท้าเป่าไม่ได้ใส่รองเท้าก็จะโดนน้ำหญ้าหยบโอเคก่อนเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวขนกล้าให้เพิ่นก่อน โอเคโอเคเก็บภาพบรรยากาศช่วงท้ายเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานี่ บรรยากาศดีขนาดเลยเด้ ตัวนี้ตัวดำแล้วอันนี้ กำลังเขียวติดเลยนะทุกคนเลย อยู่เขตนี้เพิ่นว่าบ่ต้องใส่ปุ๋ยนะ ดินดำน้ำสุ่มเพิ่นว่าอยู่เขตเมืองวิระบุรีเนาะเขตภูดอย ปักดำแล้วก็จะเขียวเลยติดเลยนี่ เพิ่นว่าบ่อยากใส่ปุ๋ยเพิ่นว่าถามลุงจานเอาเลยว่า มันก็ไข่ตัวเนี่ยว่ะ ดินมันยังอุดมสมบูรณ์ทุกคนดินเขตภูดอยเนาะโอเคทุกคน จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ โอเคบ๊ายบาย